โอ้โหเปิดแล้วครับ กุ๊กขี้เมาสาขาพรานนกตัดใหม่ มาพร้อมห้อง วี ไอ พี และ seat กว่า สองร้อยห้าสิบ seat พาไปดูห้องน้ำก่อนเลย โอ้ยให้ดูว่าห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ ใหญ่โต พร้อมพาเลทเมนูใหม่กว่า สิบ เมนู โอ้โห เริ่มต้นด้วยกุ้งแม่น้ำทอดเกลือตัวใหญ่ๆนะ บอกเลยว่าน้ำมันที่เอามาราดปรุงรสได้เค็มจับใจเอ้ย จับใจเอ้ย จับใจถูกแล้ว ผสมกับมันกุ้งแล้วราดเข้าไปในเนื้อกุ้งเด้งๆนี่บอกเลยว่าโคตรฟิน เติมซีฟู้ดอีกนิดนึงตัดรสโอ้โห เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อีกหนึ่งเมนูใหม่ หมูสับปลาเค็มทอด หรือจะเอาไปนึ่งก็ได้ บอกเลยว่าขายมาได้หนึ่งอาทิตย์ ทุกคนเรียกร้องหาแต่ข้าวต้ม แต่เดี๋ยวจะเพิ่มให้นะจ๊ะ เมนูต่อมามะเขือเทศผัดไข่โอ้โหฟังแล้วอาจจะดูว่าธรรมดาเออมันก็ธรรมดาจริงๆเลยพูดเล่นนะครับ ก็เป็นเมนูเอาใจน้องๆ หนูๆ สาวๆ ที่อยากจะผิวพรรณดีนะ จะได้กินเหมือน breakfast ในสไตล์จีนๆฉ่ำๆแบบนี้เลยอื้อหือกินกับข้าวนี่โคตรฟินบอกเลยนะครับ อันนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงต้องขอบคุณเชฟเบลมากๆ ที่เป็นคนแจกสูตรนี้มาให้เรานะครับ บอกเลยว่าไม่ขายไม่ได้จริงๆสำหรับกากหมูรวนปลาเค็มโอ้โหตอนนี้ขายดีมากๆนะครับท้าให้เพื่อนๆมาลองชิมเวลากินเนี่ยนะ ตักกากหมู ตักปลาเค็มรวน แล้วก็บีบมะนาว ใส่หอมใส่พริก สุดๆ กุ๊กขี้เมาพรานก พร้อมให้บริการแล้วครับ กดแชร์คลิปรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์.